เออแม่ชีมั้ง แม่ชีแต่ละรูปนี่ แต่ละท่านเนี่ยหลวงตาได้แต่ สอน เดี๋ยววันนี้วันนี้ให้โอกาสแม่ชี วันนี้มีญาติโยมมา แล้วก็ออกขับเฮาด้วยให้แม่ชีออกมาข้างหน้าเนี่ยแต่ละคนมาแต่ละคน พูดออกธรรมออกจากใจมา โยมก็จะได้ไม่หันหน้ากลับไปมองว่าออกมาเนี่ยแต่ละคนมา หลวงตามีแต่พูดสอนวันนี้ให้แม่ชีได้พูดออกจากธรรมออกจากใจ วันนี้ขับเฮาด้วยพูดขับเฮาด้วยเนี่ย แม่ชีไม่ค่อยได้มีโอกาสพูดขับเฮา นี่ออกไปทั่วโลกนะ พูดธรรมออกจากใจหน่อยสิ
กราบขอโอกาสหลวงตาหลวงปู่แล้วก็ กราบอาจารย์ทุกท่านค่ะ กราบแม่ชีแล้วก็ญาติโยมทุกท่านค่ะ ขอโอกาสค่ะ จริงๆอยากพูดเรื่องความสมบูรณ์ ของธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้วอะค่ะ พอดีวันนี้มีโอกาสได้คุยกับแม่ปู ขอขอโอกาสแม่ปูด้วย ก็คือเอ่อได้คุยกันเรื่อง จริงๆ ที่เราทำอะไรทั้งหมดอยู่ตอนนี้ค่ะการที่เรารู้สึกว่าแบบ ที่จะต้องทำอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ไปได้อะไรอะค่ะ จริงๆรากมันน่ะมันมาจากความรู้สึกพร่อง ข้างใน ความเข้าใจว่า เรายังไม่ได้ไม่เป็น ยังไม่เหมือนเพื่อนยังไม่เหมือนคนอื่น อะไรประมาณอย่างนั้นมันก็เลยผลักดัน ให้เราต้องทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้ไปเป็นสิ่งนั้น ที่อาจารย์บอกว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะมันคือวงเล็บว่าสิ่งที่เราคิดเอง รากคือความรู้สึกพร่องรู้สึกยังไม่ได้ไม่เป็นนะคะ แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเรามาพิจารณาจริงๆอะค่ะ ไอ้ลากไปลึกไปกว่านั้นอีกอะมันคือความรู้สึกว่ามันมีเราจริงๆที่มันจะต้องไปได้ไปเป็นอะไร แต่สัจธรรมความจริงมันคือมันไม่มีเรา มันจึงไม่มีอะไรที่จะต้อง ก้าวออกไปทำแบบนั้นนะคะ วันนี้ก็เลยคุยกับแม่ปูว่าแบบจริงๆชีวิตมันก็สมบูรณ์อยู่แล้วทุกอย่าง วงเล็บที่เรียกว่าเรามันก็มีอยู่แล้วทุกอย่างอะค่ะ ตามสมมุติธาตุสี่เราก็มีอยู่ ธาตุรู้ก็มีอยู่ ธรรมชาติที่มีก็มีอยู่ ธรรมชาติที่เป็นความไม่มีก็มีอยู่ ทุกอย่างมันก็สมบูรณ์อยู่แล้วนี่ ทุกอย่างเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป ความมีก็ทำหน้าที่แบบมี ความไม่มีก็ทำหน้าที่แบบไม่มี เอาทุกอย่างมันก็สมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วมันยังจะต้องทำอะไรอีก ขอโอกาสแชร์เท่านี้เจ้าค่ะ
ให้ ญาติโยมซักทีละคน ซักแม่ชีหน่อยคนไหนไม่เข้าใจ แม่ชีพูดแล้วก็อ้าวซักหน่อยซักหน่อยอ้าวฟ้า ถึงไม้แล้วซัก
คือไม่เข้าใจทั้งหมดอะค่ะ <laughs> คือ อ่ามัน วัน วันนี้ได้ยินแม่อ้อมพูดอีกอันหนึ่งคือเรื่อง อวิชชาก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะแม่อ้อมช่วยขยายความหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็คือสืบเนื่องจากที่คุยกันว่า มันมีไอตัวที่ผลักดัน ที่คิดว่าต้องเราเราอะยังไม่ได้ไม่เป็นอะไรแล้วก็ผลักดันให้เราทำบางอย่างให้ได้ให้เป็นอะไรแบบที่เราคิดเองอะค่ะ แต่คือมันก็ถูกแล้วอะว่าที่มันจะคิดอย่างนั้นเพราะอวิชชามันก็คิดแบบอวิชชา อวิชชามันคือความโง่ที่มันไม่รู้ว่า เอ้ยความจริงอะมันไม่มีเรา มันก็เลยยังคิดแบบว่ามีเราอยู่ มันก็คิดแบบอวิชชาเพราะอวิชชาเป็นอวิชชาก็คิดแบบอวิชชามันก็เลยคิดแบบนั้น แต่มันเหมือนยังไม่ มันยังไม่ได้รู้ความจริงว่าจริงๆมันไม่ได้มีเรานะ มันก็เลยคิดแบบว่ามีเราอะค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆคือแบบเหมือน อันนี้เปรียบเทียบแบบตลกๆอะค่ะเหมือนมี เหมือนเพื่อนเราอะ อาจจะมานินทาเพื่อนอีกคนนึงให้เราฟัง แล้วก็เล่าตึ๊ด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 อย่างนั้นไป แต่วันที่แบบตอนแรกเราก็ฟังแล้วเราก็เชื่อไปแบบนั้นนะคะเชื่อว่าอีกคนนึงอ่ะเป็นแบบนั้นตามที่มีเพื่อนมานินทาให้ฟัง แต่พอเราอ่ะไปรู้ความจริงแล้วว่าเอ้ยจริงๆเพื่อนอีกคนคนนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ว่าเพื่อนคนเก่าอ่ะจะมานินทาอะไรให้ฟังอ่ะเรารู้แล้วว่ามันไม่จริง แต่คนนั้นนะเขายังไม่รู้ว่าเรารู้ความจริงแล้วเขาก็เลยเล่าแบบเดิม ให้ฟัง อวิชชามันก็คิดแบบอวิชชาอย่างนั้นนะ แต่ปัญญาพุทธะที่รู้แล้วว่า เออ ความจริงมันไม่มีเรา มันจึงไม่ได้ต้องทำอะไร มีชีวิตอยู่ก็มีหน้าที่พาขันธ์ห้าไปทำสิ่งที่ดำรงชีวิตในแบบมนุษย์อะค่ะ แค่นั้น ตอบคำถามที่ฟ้าไหม
อยาก แม่อ้อมช่วยขยายความเรื่องที่ว่าทุกอย่างสมบูรณ์ที่แม่อ้อมบอกว่ามันมีธาตุดินอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ช่วยขยายความอีกนิดนึง
ที่บอกว่าทุกอย่างมันสมบูรณ์อยู่แล้วอะค่ะพี่ฟ้า ที่เราชอบพูดกันบ่อยๆว่าธรรมชาติมันมีสองอย่างอะค่ะ ทุกในทุกปัจจุบันขณะธรรมชาติมีสองสิ่ง ค่ะสิ่งที่มีสิ่งที่มีการปรากฏ กับสิ่งที่ไม่มีการปรากฏนะคะ เราสมบูรณ์อยู่แล้วเรามีดินน้ำลมไฟ ขันธ์ห้าที่เป็นร่างกายเราเนี่ย มันก็ทำมันก็เป็นธรรมชาติที่ทำงานตามรูปแบบของมัน เราไม่เคยสั่งให้การกินข้าวแล้วกดปุ่มแล้วมันย่อยด้วยซ้ำ ทุกอย่างทำงานของมันเองเรามีหน้าตามาแบบนี้ได้ยังไงเราก็ไม่รู้สมองทำงานยังไงก็ไม่รู้เกิดมาสี่สิบปียังไม่เคยเห็นกะโหลกตัวเองเลย แต่ทุกอย่างก็ดำเนินไป ตามธรรมชาติอะค่ะ ในขณะที่ธาตุรู้อะทำอะไรก็รู้หมดเลย ทำเป็นผู้ดีกับคนอื่นแต่ข้างในคิดไม่ดีก็ยังรู้ รู้ทุกอย่าง หิวก็รู้อิ่มก็รู้ทำอะไรก็รู้ไม่ทำอะไรก็รู้รู้แก่ใจรู้ทุกอย่าง ธาตุรู้เขาก็รู้ของเขาอะค่ะ ทุกอย่างมันเลยสมบูรณ์ตามหน้าที่ของความมีและความไม่มีอยู่แล้ว เป็นแบบนั้นนะคะ มันจึงไม่ต้องมีการกระทำ เพื่อที่จะเข้าไปรู้ หรืออะไรใดๆเลย อันนั้นน่ะมันคือ มันคืออัตตาตัวตนที่มาจากความไม่รู้อะค่ะเพราะอวิชชาปรุงแบบอวิชชา
ใครอยากถามอะไรเพิ่มไหมคะ
เออ เสริมตรงนี้นึง เออทำที่ที่เม เมชี อ้อมเนี่ยพูด ตรงนี้สำคัญ ที่เราถามมันนะ คำถามที่เราถามมันล่าสุด เอาถามว่ายังไง ที่ฟ้าถาม
ให้ขยายความเรื่องความสมบูรณ์นะ
เออความสมบูรณ์โดยเราเนี่ยมันก็คือมีความสมบูรณ์อยู่แล้วในธรรม ชีอ้อมก็อธิบายธรรมที่เป็นความสมบูรณ์ของขันธ์ห้าที่ธรรมชาติสร้างมาสมบูรณ์อยู่แล้ว ก็สร้างมาให้สมบูรณ์ทุกอย่าง ในร่างกายจิตใจเราเนี่ยรูปนามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นธรรมชาติที่สร้างมาสมบูรณ์ในตัวมันเอง แล้วก็ธรรมชาติที่มันสมบูรณ์ในตัวมันเองเหนือสิ่งนั้นคือธรรมชาติของใจเดิมแท้หรือจิตเดิมแท้ซึ่งเป็นธรรมชาติที่มันไม่เคยเกิดไม่เคยดับไม่เคยปรากฏอะไร ธรรมชาตินั้นน่ะ มันเป็นธรรมชาติที่ไม่สามารถอะไรเติมมันเข้าไปได้อีก และมันเป็นธรรมชาติที่มันไม่พร่องจึงเรียกว่าธรรมชาติที่มันสมบูรณ์อยู่แล้วตลอดเวลา หรือเรียกว่าธรรมเติมธรรมไม่ได้นั่นแหละคือธรรมธรรมที่ไม่สามารถเอาธรรมอะไรไปเติมได้อีกไม่สามารถเอาอะไรไปเติมมันได้ไม่ว่าจะโลกหรือธรรม เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอะไร และมันก็ไม่เคยพร่องไม่เหมือนสังขารเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือธาตุธาตุขันธ์อายตนะเนี่ยมันยังพร่องต้องเติมตลอด ตอนเช้า เดี๋ยวก็ต้องเติมข้าว เติมสารอาหารที่เป็นธาตุดินเติมข้าวเติมน้ำเติมลมเติมไฟ เราก็ต้องเติมธาตุสารอาหารเข้าไปอยู่ประจำเลย เนี่ยแต่นั้นส่วนในธาตุรู้หรือหรือนิพพานธาตุเนี่ย ธาตุรู้หรือนิพพานธาตุที่เป็นธาตุธาตุเดิมธาตุเดิมเนี่ยมันไม่ต้องเติมอะไร เป็นธรรมชาติที่เอาอะไรไปเติมไม่ได้มันไม่ต้องมีอะไรไปเติมเพราะมันไม่เคยพร่อง แล้วมันก็เติมไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่ธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏนั้นเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ในตัวมันนั้นนิพพานเนี่ยมันสมบูรณ์อยู่ในตัวมันแล้วตลอดเวลามันไม่เคยพร่องไปไหนมันจึงได้ชื่อว่าอมตะ แล้วเนี่ยดังนั้นที่ท่านที่กล่าวว่าธรรมที่เติมธรรมไม่ได้ธรรมไม่ธรรมเติมธรรมไม่ได้นั่นแหละคือธรรมคือธรรมแท้ธรรมที่บริสุทธิ์คือนิพพานนั่นเอง คืออันเนี้ยแต่คนยังไม่เข้าใจตัวนี้ก็พยายามจะไปเติมให้มันจะพยายามไปหาทางช่วยมันให้นิพพานช่วยเราอะนิพพานช่วยใจให้เรานิพพานแต่ธรรมเนี่ยมันเป็นนิพพานมันธรรมชาติที่เติมไม่ได้แล้วมันไม่เคยพร่องมันเป็นสมบูรณ์ในตัวมันละแต่ความไม่รู้ของเราเนี่ยคืออวิชชาคือความโง่ ก็ไม่เข้าใจสักทีไม่รู้สักทีก็ ยึดไปทั่วหมดพยายามจะไปปรุงไปช่วยมันอะไรอย่างเงี้ยความจริงอ่ะมันธรรมชาติที่มันเติมไม่ได้มันธรรมชาติที่สมบูรณ์ในตัวมาแล้วอันนั้นเนี่ยเรียกว่าทำเติมทำไม่ได้เราไม่เข้าใจความจริงอันนี้สักที เราเลยปฏิบัติแบบมั่วๆ เข้าใจไหมฟ้าอธิบายสิ อ้าวยอมดูสิฟ้าอธิบายถูกป่ะ
ก็ทุกอย่างสมบูรณ์ในตัวของมันเองนะคะเพราะธาตุรู้เนี่ยก็รู้ใน
ไม่มีคน ไปแก้มาเลย
ในตัวของมันเองอยู่แล้ว ทีนี้คำว่าไม่ต้องไปทำอะไรเนี่ยก็คือไม่ต้องไป หาหนทางหาวิธีการในการที่จะไปไป ให้มันไปเข้าไปนิพพาน ให้มัน ไปปรับไปเปลี่ยนอะไรเพื่อที่จะเป็นหนทางไปสู่ นิพพาน เพราะจริงๆแล้วก็คือว่า มัน มันทำหน้าที่ของมัน มันทำหน้าที่ของมัน อ่า สิ่งที่ทำได้คือ เห็นรู้เท่าทัน จะใช้คำนี้ถูกหรือเปล่าไหมนะคะ แล้วก็ให้ทุกอย่างมันเป็นไปอะค่ะ
คือถ้าทุกอย่างมันทำงานตาม ตามหน้าที่เขาอยู่แล้วอะค่ะ มันไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่มันจะต้องมีเราที่ต้องเข้าไปเห็นรู้หรือเท่าทัน เพราะทุกขณะ ทำหน้าที่ธาตุรู้ทำหน้าที่ของธาตุรู้โดยสมบูรณ์อยู่แล้ว เต็มสมบูรณ์ จบบริบูรณ์
ให้มันเป็นไปอย่างนั้น
ถึงจะ ให้เป็นหรือไม่เป็นยอมรับไม่ยอมรับ
อืม เขาก็เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
การที่ลุกขึ้นมาทำอะไรมันคือการลุกขึ้นมาเพื่อเดินออกจากนิพพานต่างหาก
ค่ะ วันนี้เผอิญตอนบ่ายได้แบ่งปันกับแม่อ้อมมาค่ะก็เลยก็เลยเมื่อกี้ที่แม่อ้อมพูดประโยคสุดท้ายก็เลย พอจะเข้าใจว่าอ๋อลุกขึ้นมาทำอะไรแล้ว เหมือน ห่างไกลจากนิพพานขึ้นเดินออกจากนิพพานมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ แต่ในใจเหมือนมีคำถามแล้วยังไงต่อ
จริงๆเหมือนที่ท่านหมีพูดอะค่ะกับที่ที่อาจารย์อาทิตย์พูดอะค่ะมันมีแค่ปัจจุบัน ตรงนี้ที่นี่ตรงนี้ที่นี่ มันก็สมบูรณ์ อยู่แล้วตรงนี้ที่นี่ตรงนี้ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะ สมบูรณ์ทุกขณะเลย แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ถึงแม้ว่าจะมีพี่ฟ้ามีอ้อมหรือไม่ก็ตาม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะมีรู้สึกว่ามีอัตตาตัวตนไม่มี ก็ตาม
ค่ะ
แล้วฟ้ามีไหมที่ว่า แอบมีภายในที่จะดิ้นรนแสวงหานิพพานแล้วทำยังไงเข้าใจเวลาที่ชีอ้อมพูดหลวงตาพูด แล้วทำยังไงเราจะถึงธรรมชาติที่มัน เป็นธรรมที่ไม่อาจเติมธรรมได้ทำยังไงเราจะถึงธรรมชาตินั้นทำไงเราถึงจะเป็นธรรมชาตินั้น ที่เป็นธรรมที่ไม่อาจเติมธรรมได้ มันมีอย่างนี้ในใจไหมนะ
เห็นเห็นค่ะ เห็นเห็นว่ามันมีมีอันเนี้ยระหว่างที่แม่อ้อมตอบคำถามแต่มันก็มีตัวตัวเนี้ยค่ะ
พี่ฟ้า perfect อยู่แล้วค่ะ ไอ้ที่คิดว่าต้องทำอะไรหรือเปล่าอ่ะ มันก็เป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็มีความ perfect ที่รับรู้ตัวนี้อยู่แล้ว มันคิดไปเองว่ามันต้องทำอะไรคิดไปเองว่ามีเราที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่ถึง แต่สัจธรรมมันคือความมีในความไม่มี ขอก๊อปน้องเล็กหน่อย มันเลยไม่ใช่ว่าต้องไปทำอะไรอย่างนั้นนะคะพี่ฟ้าแต่สัจธรรม ท่านเล่าให้เราฟัง พระพุทธเจ้าเล่าให้เราฟังท่านไม่ได้บอกวิธีการทำแต่ท่านเล่าสัจธรรมให้ฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะสัจธรรมเป็นอย่างนี้เนาะแต่
ค่ะ
แต่ในใจเนี่ยมันก็จะมองเห็นว่ามันแอบอยู่ ลึกๆไม่ลึกๆอะค่ะก็เห็นอยู่
มันก็เป็น
<laughs> ว่ามันมีอยู่ แต่ว่าก็พระพุทธเจ้าบอกว่าแค่นี้สัจธรรมมีแค่นี้มันก็ ยอมรับแต่ในใจมันก็จะมีนิดไม่นิดก็เห็นอยู่นะคะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะอันนั้นก็เป็นแค่
สังขาร
เราก็แค่รู้ว่าเราเป็นคนสวยที่อยากทำศัลยกรรมเพิ่ม
ก็ยอมรับมันเนาะโอเค
เพราะมันไม่จำเป็นต้องทำแล้ว
ที่ ท่านหมีท่านเป็นผู้รักษาที่ท่านเอามาเปรียบเทียบเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมอันนั้นนะสำคัญมาก ถ้าทุกคนนะเข้าใจอันนี้ด้วยใจจริงๆเข้าใจถึงใจจริงๆก็นิพพานได้หมด ดังนั้นผู้รักษา เข้าใจเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมหมดแต่มัน ไปเข้าใจเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมในคดี แต่ถ้าเข้าใจเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย ที่เป็นธรรมชาติแท้ๆเนี่ยมันจะถึงนิพพานเลย เพราะฉะนั้นความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่ท่านมีพูดเนี่ยมันสำคัญมาก ถ้าเราเข้าใจเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยอย่างผู้รักษาเนี่ยทั้งหลายเนี่ยรวมท่านหลวงตาเมื่อก่อนนี้ก็เป็นผู้รักษาเนี่ย เข้าใจเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมเฉพาะในคดี แต่จริงๆตอนมาเข้าใจสัจธรรมแล้วเนี่ย มันความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันคือเป็นธรรมเลย เป็นธรรมแท้ธรรมบริสุทธิ์คือนิพพานเลยเป็นธรรมชาติของนิพพานเลย ทำไมจึงบอกว่าความบริสุทธิ์ยุติธรรม มันเป็นธรรมชาติ โดยธรรม มันธรรมชาติที่โดยธรรมเนี่ยหรือเป็นธรรมโดยธรรมชาติเนี่ยมันเป็นนิพพาน โดยธรรมชาติเนี่ยที่ไปปรุงให้มันเป็นไม่ได้ ไปปรุงให้มันเป็นไม่ได้ยังไงหมายถึงว่า เมื่อก่อนสมัยก่อนหลวงตาก็เป็นผู้ศึกษา มาพิจารณาย้อนหลังโดยทีหนึ่ง เอ๊ะความจริงไอ้บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันคือนิพพาน มันคือนิพพาน เพราะอะไรก็เพราะว่า ตอนนั้นเราไม่เข้าใจถึงใจ ไม่เข้าใจถึงใจแล้วเข้าใจแต่เพียงว่ามันยุติบริสุทธิ์ยุติธรรมในคดี แต่เรามาคิดพิจารณาย้อนหลังทีว่า ผู้รักษาเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยโดยพื้นฐานนิสัยนะผู้ที่เป็นความเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย ท่านก็เป็น ไม่ต้องเวลาจะขึ้นบัลลังก์ เวลาจะขึ้นบัลลังก์ก็เรียกขึ้นบัลลังก์ไปพิจารณาคดี ขึ้นบัลลังก์พิจารณาคดีก็ ไม่ต้องมานั่งแอบอยู่หลังหลังบัลลังก์แล้วพยายามทำใจให้บริสุทธิ์ยุติธรรม แล้วค่อยขึ้นบัลลังก์ ทำพิจารณาคดีด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย มันอยู่ในใจของผู้พิพากษาอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันอยู่ในใจของผู้พิพากษาเลยผู้พิพากษาทุกคนเข้ามาปุ๊บมันก็จะต้องถูกอบรมเรื่องนี้เลย ว่าความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่แต่ สมัยอบรมเนี่ยผู้อบรมก็ไม่เข้าใจ ว่าแท้จริงความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ทำไมจึงทำไม่ได้ก็เพราะว่าถ้าเราเนี่ย จะขึ้นพิจารณาคดีบนบัลลังก์แล้วเราไปไปแอบทำใจไปทำใจพยายามทำใจให้บริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย เรามีการกระทำในใจให้บริสุทธิ์ธรรมแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งเท่ากับไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรมเท่ากับว่า ผู้สาท่านนั้นเนี่ย ไม่ยุติธรรมไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมจึงต้องทำใจก่อน ถ้าบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ต้องทำใจ เพราะว่ามันมันขึ้นไปเลย ก็ตัดสินคดีก็ทำไปเลยทุกคดีตลอดชีวิตเนี่ยก็ทำไปจนถึงจนเนี่ยจนกระทั่งหลวงตาลาออกมาเนี่ย ก็ทำไปโดยไม่ต้องมาทำใจ ก็ ก็ทำไปเลยเพราะว่าความบริสุทธิ์ยุติธรรมมันทำไม่ได้ คือ ถ้าเราพยายามไปทำแสดงว่า เรามีความแอบแฝงมาเราจึงต้องพยายามทำใจให้มันให้ทุกคนเห็นว่าเราบริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ถ้าเราไม่มีอะไรแอบแฝงอะ ที่มีความทุจริตมา มันจะต้องทำใจก่อนไหมขึ้นไป ขึ้นเวลาไม่ต้องทำใจอะไรเพราะไม่ได้ทุจริตอะไรมาเนี่ยว่ะก็ไม่ต้องทำใจ แต่ถ้ามีการพยายามทำใจให้บริสุทธิ์ยุติธรรมแสดงว่ามันทุจริตมา ดังนั้นเนี่ยพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกจึงสุจริตสาม นิพพานคือสุจริตสาม ไม่มีทุจริต สุจริตทางกายวาจาใจ สุจริตสามดังนั้นความเป็นสุจริตเนี่ยบริสุทธิ์ยุติธรรมทำไม่ได้นะมันเป็นความบริสุทธิ์โดยธรรมชาติโดยธรรม โดยธรรมมันเป็นความบริสุทธิ์โดยธรรมเลย นั้นถ้าเราจะขึ้นบัลลังก์ปุ๊บไปแอบทำใจก่อนให้บริสุทธิ์ยุติธรรมแสดงว่าเราทุจริตมา ถ้าเราสุจริตมาแล้วก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปพิจารณาคดีเลยตัดสินคดีไปทำงานมาจนกระทั่งลาออกมาจะปกติ ก็ ไม่ต้องมาทำใจให้ มันสุจริตมันก็คือไม่ทุจริตมันก็คือเท่ากับสุจริต ไม่ทุจริตอ่ะมันก็เท่ากับสุจริต เพราะฉะนั้นความเป็นสุจริตยุติธรรมอ่ะทำไม่ได้อ่ะ เพราะว่ามันมันเป็นความบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยธรรมชาติพอไปทำเข้าเนี่ย มันเท่ากับทุจริต เพราะว่าต้องมีการแอบกระทำทางใจให้มันสุจริตถ้าคุณยังต้องมีการพยายามกระทำทางใจให้มันให้มันสุจริตแสดงว่าคุณทุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย พยายามจะทำใจให้นิพพานให้สุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรม อันเนี้ยมันเท่ากับทุจริต เพราะฉะนั้นถ้าผู้ศึกษาทุกท่านเนี่ย เข้าใจคำว่าซื่อสัตย์บริสุทธิ์ยุติธรรม ยุติธรรมยุติธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรม ว่าทำเป็นธรรมชาติ ดั้งเดิมของโดยธรรมชาติเดิมแท้ที่ไปปรุงแต่งทำให้เป็นไม่ได้ธรรมชาติของสุจริตสามนี่คือธรรมชาติของนิพพานพระพุทธเจ้าพระปัจเจกเจ้าอรหันตสาวกล้วนแต่สุจริตสาม เป็นความสุจริต โดยธรรมสุจริตโดยธรรมชาติไปทำให้มันเป็นไม่ได้มันจึงสมบูรณ์ในตัวมันเองอยู่แล้วไม่มีพร่อง แต่ถ้าเราพร่องแล้วเราไปทำให้เติมเข้าไปพยายามเติมความสุจริตเท่ากับทุจริต นั้นจะบอกว่า ความจริงเนี่ยผู้สาทุกท่านเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้อยู่แล้ว เรื่องความเป็นสุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยแต่ไม่เข้าใจ ในการ ในที่มันถึงใจของธรรมชาติแต่เข้าใจว่าความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันใช้เฉพาะในคดี แต่เข้าใจความบริสุทธิ์ยุติธรรมที่เป็นธรรมชาติของใจเดิมแท้จิตเดิมแท้ก็นิพพานหมดเลย ผู้สาทุกท่านนิพพานหมดเพราะจะเข้าใจเรื่องนี้หมด เนี่ย นั้นเนี่ยที่อ้อมเขาบอกว่าไม่ใช่อ้อมเขาบอกว่าทำเติมทำไม่ได้มันเป็นสมบูรณ์อยู่ในตัวมันเองอยู่แล้ว ธรรมชาติที่สมบูรณ์อยู่ในตัวมันแล้วไปปรุงแต่งทำให้มันเป็นหรือไปเติมให้มันให้มันเป็นไม่ได้ ถ้าไปปรุงแต่งมันเป็นหรือเอาตัวเราอะ พยายามจะให้ ไปปรุงแต่งให้ตัวเราไปบริสุทธิ์เท่ากับว่าเราทุจริต เพราะอะไร เท่ากับเราเน่ะมีส่วนได้เสีย ถ้าเราเอาตัวเราเข้าไป ในคดีเมื่อไหร่ เท่ากับทุจริตทันทีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเอาตัวเราอะเข้าไปในความบริสุทธิ์ยุติธรรม หรือให้ใจของเราเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริสุทธิ์ยุติธรรมถ้ามันมีเราหรือของเราร่วมเข้าไป ทุจริตทันที ไม่สุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ย มันยังไม่เข้าใจตัวนี้ฟ้าไม่เข้าใจว่าแม้แต่ฟังหลวงตาพูดหรือเจ้าพูดแล้วทำไงเราถึงจะ ไปเป็นธรรมชาติที่มันเป็นบริสุทธิ์ยุติธรรมทำไงเราถึงจะเป็นทำไงเราถึงจะเป็นถ้าเราเข้าไปมีส่วนได้เสียแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งปรมาณูหนึ่งเท่ากับทุจริต อันเนี้ย ภาษากฎหมายเขาเอามาจากภาษาธรรมของพุทธเจ้านะ หลวงตาบวชมาแล้วมาเรียนพระวินัย จึงรู้ว่าเอ้ากฎหมายที่หลวงตาเรียนมาใช้มาตลอดชีวิตเนี่ยที่ใช้มาจนจนข้างเราออกมาเนี่ยมันเป็นภาษาของพุทธเจ้าเป็นภาษาธรรมที่มีอยู่ในในพระธรรม แล้วก็พระธรรมเนี่ยละเอียดลึกซึ้งกว่าของกฎหมายกฎหมายที่ใช้มาตลอด ที่ตัดสินมายังละเอียดไม่เท่าของพุทธเจ้าเลย เพราะฉะนั้น ธรรมในกฎหมายเนี่ยมันคือที่มันออกมาทางการประพฤติ ทางกายวาจาใจแล้วก็ออกมาทางกายวาจาที่จะผิด แต่ทางทางในทางภาษาธรรมเนี่ยมันคือมันถึงจิตเลย มันคือทุจริตที่จิตเลย แต่ทางกฎหมายเนี่ยทุจริตที่จิตเนี่ยมันยังไม่ผิด แต่ทาง ธรรมเนี่ยมันทุจริต มันต้องสุจริตสาม กายวาจาจิตหรือกายวาจาใจถ้า กายวาจาเนี่ย สุจริต แต่ในใจอะทุจริต ทำให้คนทั้งหลายเห็นว่าสุจริตสุจริต แต่ในใจตัวเองรู้ว่าตัวเองอะทุจริต โดยมีตัวเองเข้าไปมีส่วนได้เสีย อันเนี้ย ก็ถือว่าคุณไม่สุจริต เพราะฉะนั้นความเป็นสุจริตจะต้องมีมีตัวตนเข้าไปมีส่วนได้เสีย นั้นที่เราฟังแล้วเราแล้วทำไงเราจะนิพพานทำไงใจของเราจะนิพพานเราจะผลักดันตัวเราและจิตใจของเราให้เข้าไปนิพพานถ้าอย่างเงี้ยเท่ากับว่าเราเอาตัวเราหรือมี เอาจิตใจของเราจะผลักเข้าไปมีส่วนร่วมในนิพพานเข้าไปมีส่วนร่วมในธรรมที่บริสุทธิ์มันเลยกลายเป็นความไม่บริสุทธิ์เรียกว่าทุจริต เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
อ้อมช่วยฟังที่ฟังพูดเข้าใจไหมถูกต้องไหม
ก็ถ้ามีตัวตน แม้แต่นิดเดียวนะคะเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อที่จะให้นิพพานเนี่ย ก็ไม่ใช่ละ ก็ไม่ใช่ละก็ไม่ใช่ละมันเป็นส่วนเกินของธรรมชาติ
ทำไมถึงเป็นส่วนเกินของธรรมชาติอะ
เพราะธรรมชาติเพราะมันไม่มีเรามาตั้งแต่ต้น มันไม่มีเราตั้งแต่ต้นธรรมชาติเขาอย่างที่แม่อ้อมบอกก็คือสมบูรณ์อยู่แล้วทำหน้าที่ของมันอยู่แล้ว เราจะเข้าไป ปรับแต่งแก้ไขหรือเป็นไปอย่างที่ใจเราคิดไอ้ตัวเนี้ยมันคือส่วนเกิน ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แม่อ้อมมีอะไรแนะนำเพิ่มค่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ